Come with me now. 넌 어디까지 가길 원해?
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NiraNottt ของน็อตนะคะ แล้วก็วันนี้เป็นทริปสมุยคนเดียววันที่ 3 วันสุดท้ายแล้วค่ะ <laughs> ก็เริ่มต้นเช้านี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปกินอาหารเช้าของโรงแรมค่ะ ซึ่งมันก็จะมีวิธีพิเศษนะคะ ก็คือทางโรงแรมจะมีกระดาษ breakfast menu ให้นะคะ ไว้ที่ห้องไว้เลย แล้วให้ทุกคนติ๊กว่าอยากจะทานอะไร เอ๊ะ ดินสอหายไปไหน เลือกเสร็จแล้วค่ะ เพราะฉะนั้นไปกินข้าวกัน Go! อาหารเช้ามาเสิร์ฟครบแล้วค่ะ ว้าว ไข่สุกแบบที่เราชอบ เบคอน แฮม มีเห็ดกับมะเขือเทศด้วยนะคะ ขนมปังปิ้งนะ เป็นโฮลวีต มีทั้งชา น้ำส้ม นม น้ำเปล่านะคะ ครบ ทาดาน โอเคค่ะทุกคน วันสุดท้ายนี้นะคะ เราก็ไม่ได้จะไป adventure ที่ไหนนะคะ เพราะว่าผลจากเมื่อวานก็คือเมื่อยขามาก ตอนนี้นะคะ บวกกับที่เป็นแผลจากวันแรกอีกนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเหมือนเรารับผลจากสิ่งที่เกิดขึ้นวันแรกแล้วก็วันที่2นะคะ ฉะนั้นเดี๋ยววันนี้เราก็จะไปเหมือนแบบว่าจิบกาแฟธรรมดาธรรมดานะคะ เราจะเดินขึ้นไปทางทิศเหนือค่ะ ก็คือเราเดินไปดู Sala Chaweng กัน ไป Let's go ข้างขวาของเราก็เป็นอมรีนะคะ แล้วก็ข้างซ้ายก็เป็นอมรีเหมือนกัน เหมือนแบบหนึ่งโรงแรมคือเหมาทั้งสองฝั่งเลย อาจจะเป็น beach view กับ garden view อะไรทำนองนั้นเนาะ เราเห็นปูนขาวๆแล้วนะคะ ก็คือโรงแรม Sala Chaweng นั่นเอง 1 2 3 พอเราเดินมาตรงนี้นะคะ สิ่งที่เรารอคอยและเปิดอยู่ก็มีก็คือ Family Mart เพราะว่าถ้าเราเดินลงทิศใต้ไปอย่างเมื่อวันที่1นะคะ คือไม่มีอะไรเปิดเลย บอกได้เลยว่า เซเว่น Family Mart ทุกอย่างไม่เปิด แต่ที่นี่ยังเปิดก็ถือว่าโหโอเคมากนะคะ ฝั่งไม่ติดทะเลก็จะเป็น Garden Lobby ศาลาสปา แล้วก็ศาลาจิม
너와 있을 땐 내게 신기한 변화가 있 는 데 자꾸 미소
ทางขวานี่เนาะใช่ไหม
게 돼. 아무 일도 없는데
นั่งบนโต๊ะเรียบร้อยค่ะ นี่คือวิวนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทานของหวานแบบนั่งจิบบรรยากาศที่นี่เอานะคะ เปลี่ยนบรรยากาศดูบ้าง
심장 소리는 커져 사랑이 참 쉬워져 그래서 빠지고 빠져
มาค่ะ มาจิบกาแฟแล้วก็ทานไอศครีมกันค่ะ นี่เป็นชิ้นแบบไอศครีม
마신 게 하나도 없는데 날 보는 네 눈빛 때문에 너는 눈으로 마시는 내 샴페인 내 와인 내 테킬라 마가리타 모히또 with lime sweet mimosa pina colada. I'm drunk in you, I'm drunk in you. 너는 정말 특별해. 전혀 독하지 않은데 yeah.
จิบกาแฟชมวิวกันเรียบร้อยแล้ว สามารถจ่ายเราเที่ยวด้วยกันได้ด้วยนะ ไม่ใช่แค่แบบจ่ายราคาเต็มนะคะ ดีมาก
안 졸려 다른 생각 지워져 심장 소리는 커져 사랑이 참 쉬워져 그래서 빠지고 빠져.
เอาล่ะทุกคนหลังจากเก็บกระเป๋ากันแล้วนะคะ ก็ได้เวลาเข้าเที่ยง เอ๊ะทำไมเข้าเที่ยงมาดูเร็วๆเนาะ <laughs> ไปรอดูกันเลยดีกว่าว่าอาหารจะเป็นอย่างไรค่ะ บรรยากาศเหมือนฝนจะตกเลย ไม่ค่อยมีแดดเลยนะ ตอนนี้ประมาณแบบเที่ยงเที่ยงนะคะ นี่เที่ยงนะ ฟ้าสีสวยฝั่งเนี้ย แต่ฝั่งนู้นอะเมฆเต็มเลย มาแล้วค่ะ โอ้โห โหยิ่งใหญ่มาก <laughs> นี่ค่ะ seafood platter ของทางโรงแรมมีแซลมอน มีปลา มีกุ้ง โอ้โห กุ้งแน่นมาก แล้วก็น้องปู โอ้ my god
달이 익어가니 서둘러 젊은 피야 민들레 한 송이 들고 사랑이 어지러이 떠다니는 밤이야. 날아가 사뿐이루렴.
팽팽한 어둠 사이로 떠오르는 기분.
เอาล่ะ นี่คือช่วงเวลาแห่งการสารภาพนะคะว่า น็อตนัดกับโรงแรมว่าน็อตจะออกจากโรงแรม บ่ายโมงครึ่ง เพราะว่าจากเฉวงมาสนามบินใช้เวลาเดินทางแค่ประมาณ 5 นาที 10 นาทีคือเยอะสุดอะไรอย่างเงี้ย แต่พอไปถึงก็คือโรงแรมลืม อันนี้แอบดุนะ คุณพนักงานหน้าฟอนต์ดันลืม นะคะ ก็เลยทำให้ก่อนน็อตจะได้ขึ้นรถอะ บ่ายโมงสี่สิบ มาถึงที่นี่คือ บ่ายโมงห้าสิบ เลยอีก 10 นาที
거대한 무중력에 휘청해도 두렵진 않을 거야. 푸르른 우리 위로 커다란 strawberry moon 한 scoop 나에게 너를 맡겨볼래. 바람을 세로질러 날아오르는 기분 so cool. 삶이 어떻게 더 완벽해. 다시 마주하기 어려운 행운이야. Oh, 봄에 심장이 뛰어. 오히려 기꺼이 헤매고픈 밤이야. 너와 길 잃을 수 있다면 맞잡은 설악산으로 출입구를 허문 이 무한함의 끝과 끝 더 위아래로 비행을 떠날 거야. 푸르른 우리 위로 커다란 strawberry moon 한 scoop 나에게 너를 맡겨볼래. 바람을 세로질러 날아오르는 기분 so cool. 삶이 어떻게 더 완벽해. 놀라워 이보다 꿈 같은 순간이 또 있을까. 아마도 우리가 처음 발견한 오늘 이 밤의 모든 것 그 위로 커다란 세상을 가져보니 어때?
바람을 세로질러 날아오르는 기분 so cool. 삶이 어떻게 더 완벽해. So are you happy now? Finally happy now, yeah. 뭐 그대로야 난 다 잃어버린 것 같아. 모든 게 맘대로 왔다가 인사도 없이 떠나. 이대로는 무엇도 사랑하고 싶지 않아. 다 잊을 대로 해져버린 기억 속을 여행해. 우리는 오렌지 태양 아래 그림자 없이 함께 춤을 춰. 정해진 이별 따위는 없어. 아름다웠던 그 기억에서 만나. Forever young.
จบไปแล้วนะคะสำหรับทริป 3 วัน 2 คืนการไปสมุยครั้งแรก ที่ไปคนเดียวด้วยไปครั้งแรกของสมุยด้วยนะคะ ก็หวังว่าประสบการณ์ชีวิตของNiraNotttเนี่ยจะช่วยเป็นอีกหนึ่งประสบการณ์ให้กับหลาย ๆ คนนะคะ ว่าไปเจออะไรมาบ้างใช้จ่ายอะไรไปเท่าไหร่นะคะ ก็หวังว่าทั้ง 3 คลิป แล้วก็คลิปรีวิวโรงแรมเนี่ยจะมีประโยชน์กับทุกท่านมาก ๆ เลยนะ ขอจบคลิปนี้เพียงซีรีส์นี้เพียงเท่านี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่ถ้าเกิดNiraNotttไปเที่ยวค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ